จัดอันดับ เก้า ทรีตเมนต์ลดฝ้าหน้าเด็กที่เห็นผลจริง ที่คนส่วนใหญ่ทั้งโลกนิยมทำแต่หมอจะบอกให้คุณเตรียมใจไว้ก่อนเลย เพราะว่ามีบางข้ออาจทำให้คุณช็อก เพราะไม่มีงานวิจัยรองรับเลยว่าได้ผลดีอะไร มาดูกันนะครับว่าทรีตเมนต์ไหนคุ้มค่าการลงทุนบ้าง ข้อหนึ่งครับคือการใช้เรตินอลเรตินอลได้คะแนน สิบ เต็ม สิบ เลยครับ เพราะมีงานวิจัยรองรับจริงนะครับว่าเรตินอลสามารถกระตุ้นคอลลาเจนมาช่วยลดเลือนริ้วรอยสามารถทำให้ผิวดูสม่ำเสมอขึ้นได้ ตัวที่ความเข้มข้นของคอลลาเจนที่แนะนำนะครับคือตั้งแต่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับ ข้อเสียที่ควรระวังคือการระคายเคือง อย่างที่สองเลยก็คือ sunscreen ครับ อันนี้ก็ได้คะแนน สิบ เต็ม สิบ เช่นเดียวกัน กันแดดถ้าจะเป็นครีมที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ เพราะมันสามารถป้องกันริ้วรอย ป้องกันการเกิดหนัง ป้องกันฝ้า ป้องกันจุดด่างดำ แต่คนส่วนใหญ่แล้วทากันแดดกันไม่ถูกต้องครับ ทาน้อยเกินไป และไม่มีการทาซ้ำเมื่อคุณไปออกแดด สาม ครับโบท็อกอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่หมอให้คะแนน เก้า เต็ม สิบ เลยครับ ฉีดแล้วมันแทบจะเห็นผลเลย สามารถลดริ้วรอยและป้องกันริ้วรอยได้จริง ข้อเสียหนึ่งคือคุณต้องฉีดในโดสที่เหมาะสม และฉีดโดยหมอที่เข้าใจร่างกายของคุณโดยตรงถามตัวคุณเองดูนะครับว่ามีหมอที่ฉีดโบท็อกได้ตรงใจคุณแล้วหรือยัง ถ้ามีแล้วก็พยายามฉีดกับหมอคนเดิมไปเรื่อยๆครับ ข้อที่สี่ microneedling ครับ นี่หมอให้ เจ็ด เต็ม สิบ เลยนะครับ microneedling เป็นอีกวิธีหนึ่งครับที่กระตุ้นคอลลาเจนได้จริงๆ ช่วยเรื่องการผลัดเซลล์ช่วยลบรอยสิวได้ และสามารถทำให้ปรับผิวให้เรียบเนียนขึ้นได้ครับ ข้อเสียอย่างหนึ่งคือต้องทำถี่นิดนึงกว่าจะเริ่มเห็นผลแนะนำให้ทำเองที่บ้านเลยเด็ดขาดครับ เพราะคุณอาจติดเชื้อจากเข็มที่คุณใช้ ห้า ครับคือ อาร์ เอฟ microneedling อันนี้หมอให้คะแนน เจ็ด เต็ม สิบ เช่นเดียวกันครับ เพราะเป็นวิธีหนึ่งที่ได้ผลดีมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของการทำให้ผิวกระชับขึ้น และสามารถรักษาการหย่อนคล้อยได้เป็นอย่างดีมากๆ ข้อเสียอย่างหนึ่งคือถ้าเรายิงที่ลึกเกินไปให้มันเกิดแผลเกิดรอยด่างขาวด่างดำถาวรได้ที่สำคัญเลยคือราคาแพงมากๆครับ ข้อที่ หก ครับคือ chemical peeling ครับ ตัวนี้ก็ให้ หก เต็ม สิบ เลยนะครับ ข้อดีการมันคือช่วยในการผลัดเซลล์ผิวเก่าออก เพราะฉะนั้นการใช้ chemical peeling เป็นวิธีหนึ่งที่ดีมากๆครับในการผลัดเจ้าคอลลาเจนเก่าเสื่อมสภาพให้มันหลุดออกไป ข้อเสียสำคัญอย่างหนึ่งคือมันมี downtime ครับโดยเฉพาะช่วง สอง สัปดาห์แรกช่วงที่คุณต้องระวังแดดให้ดีมากๆเลย ที่สำคัญเลย chemical peeling ต้องทำโดยแพทย์ที่คลินิกเท่านั้นนะครับเจ็ดครับคือคอลลาเจนแบบกินครับ อันนี้ให้แค่ สี่ เต็ม สิบ นะครับ เพราะว่าการกินคอลลาเจนมีงานวิจัยว่าช่วยเรื่องความชุ่มชื้นของผิวช่วยลดริ้วรอยได้ แต่ประสิทธิภาพยังไม่เทียบเท่ากับการทาเรตินอลนะครับหรือการทำหัตถการทางการแพทย์แปดครับคือ Red Light Mask นี่ให้ สาม เต็ม สิบ นะครับ เพราะว่ามาสก์ส่วนใหญ่ที่เราใช้ท้องตลาดเป็นมาสก์ที่ไม่มีประสิทธิภาพครับ มีการกระจายแสงที่ไม่ดีหรือถ้าเป็นไปได้นะครับมาฉายแสง แอล อี ดี ที่คลินิกจะปลอดภัยกว่านะครับมีประสิทธิภาพที่สูงกว่า ไม่ต้องเสี่ยงเป็นด่างขาวด่างดำจากการใช้แมสที่ไม่ได้ประสิทธิภาพครับ ข้อที่ เก้า ครับคือกัวซาอันนี้แย่สุดเลยครับให้แค่ สอง เต็ม สิบ ความจริงแล้วกัวซาไม่มีงานวิจัยรองรับเลยครับว่ามันสามารถกระตุ้นคอลลาเจนได้เลย ไม่มีผลระยะยาวยืนยันถึงประสิทธิภาพในการยกกระชับหน้าเลย ถ้าใครได้ดูครบ เก้า ข้อนี้เลือกสิ่งที่มีประโยชน์จริงๆนะครับผม
ฝ้าไม่ใช่เรื่องเล็กครับ เพราะมันบอกสุขภาพผิว ลึกถึงระดับเซลล์ และถ้าคุณปล่อยไว้นาน มันจะดื้อมากขึ้น รักษายากขึ้นไหลเข้า หมอเลยรวมสูตรลับลดฝ้า ที่คนไข้จริงใช้แล้วได้ผล ไว้ให้ใน สอง ตัวนี้เมริโอราเซรั่มลดฝ้าเข้มข้นที่เจาะลึกเม็ดสีฝ้าถึงต้นตอ แต่ยังอ่อนโยนกับผิวแพ้ง่ายพีโนติก้า เสริมพลังต้านอนุมูลอิสระ ฟื้นฟูคอลลาเจน ลดฝ้า จากภายในสู่ภายนอกจริงจากลูกค้าใช้มา สาม เดือน ฝ้าหาย ผิวเนียนขึ้นจนแต่งหน้าติดง่ายขึ้นมาก หมออยากให้คุณได้ผลลัพธ์แบบนี้ สนใจเซตนี้ทักแชทได้เลย หรือกดที่ตะกร้าใต้คลิปนี้ครับ